รักกันได้ก็ดีใจนะ แต่เข้าเรา อ๋อโอเค รถมาแล้วเดี๋ยวลุงไปก่อนนะ เดี๋ยว นมเดี๋ยวไปส่งกินโซนลาดพร้าว116หน่อยได้ไหมลูก
โอ้ได้ครับได้ครับ
ดี รถมาพอดี
รบกวนใส่หมวกด้วยครับ
เฮ้ย ใส่ทำไมเดี๋ยวผมเสียทรงเพิ่งเซ็ตมาให้เนาะ
โอ้พี่ไม่กลัวอันตรายเหรอครับ
เฮ้ยมันก็เรื่องของกู
แต่ถ้าขับไปเนี่ยเจอด่านตำรวจตำรวจเขาจับผมนะครับไม่ได้จับพี่
มันก็เรื่องของมึง ไปอย่าเสียเวลาไป
ได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันเอารถ ไป เอา โอ้ยดูรถ หัวใจจะวายโอ้ยมึงจะมีแต่บันขับวะมึงไม่กลัวตายบ้างไงวะ
อันนั้นมันเรื่องของกู
โอ้ยแล้วเลยมาตั้ง 4-5 ซอยกูจะเดินกลับไงเนี่ย
อันนั้นมันเรื่องของมึง
โอ้ยอะไรกันวะ
เดี๋ยวตังค่ารถยังไม่ได้จ่าย
อันนี้ก็เรื่องของกู
แล้วจะไปเก็บกับใครอะเนี่ย
นั่นก็เรื่องของมึง
สอน